วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารอีสานแซ่บๆ กับบรรยากาศชิลๆ จิบเครื่องดื่มฟังดนตรีสดกับร้านโรงนาอีสานบาร์แอนด์เรสเตอรอง แล้ววันนี้ผมกับแฟนและเหล่าเพื่อนๆ จะมาลองชิมรสชาติอาหารอีสานแซ่บๆ จิบเครื่องดื่มเบาๆ แค่คิดก็ฟินแล้ว มาเริ่มต้นที่อาหารกันก่อนเลย เมนูแรกผมก็จะสั่งเป็นแจ่วฮ้อนโรงนา เป็นเมนู signature ที่มาที่นี่แล้วต้องสั่ง ด้วยตัวน้ำซุปที่รสชาติเข้มข้น และน้ำจิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน เสิร์ฟมาพร้อมกับชุดหมูและผักสด ซดน้ำร้อนๆ มันตอบโจทย์กับอากาศช่วงนี้ดีจริงๆ เมนูถัดไปก็จะเป็นปลาส้มทอดโรงนา เมนูนี้ก็น่าสนใจ ก่อนทานต้องบีบมะนาวลงไปแบบนี้ และเอาข้าวเหนียวจกขึ้นมาเป็นคำ และเอาเข้าปากแบบนี้บอกเลยว่าแซ่บหลาย และก็มาต่อด้วยเมนูผัดหมี่โรงนา เป็นเมนูประจำร้าน ผัดหมี่หน้าตาบ้านๆสไตล์อีสานที่รสชาติบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ด้วยเส้นที่เหนียวนุ่ม เรื่องรสชาติผมกล้าพูดได้เลยว่าอร่อยโดยไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงใดๆเลย ถัดไปก็จะเป็นลาบหมูและก็ลาบเป็ดหนังกรอบ 2 เมนูรสเด็ดที่สั่งมาเป็นกับข้าวก็ได้ หรือจะเป็นกับแกล้มก็ดี ก็ตอบโจทย์เช่นกัน ส่วนพวกผมสั่งเมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้มแน่นอน และที่ขาดไม่ได้เป็นเมนูส้มตำผมก็จะสั่งเป็นส้มตำกุ้ง และตำหลวงพระบาง ด้วยรสชาติส้มตำที่นี่ยืนหนึ่งไปเลย ด้วยน้ำปลาร้าที่หอมมาแต่ไกลรู้เลยว่ารสชาติแซ่บนัวอร่อยแน่นอน โดยรวมรสชาติอาหารบอกเลยที่ร้านทำถึงมาก ด้วยตัววัตถุดิบที่สดบวกกับรสชาติที่แซ่บนัวอร่อยลงตัวที่เป็นเอกลักษณ์ที่หาทานได้เฉพาะที่โรงนาอีสานบาร์แอนด์เรสเตอรองเท่านั้น อร่อยไม่อร่อยก็ต้องดูที่โต๊ะของเพื่อนผมที่ทานแบบไม่ลืมหูลืมตาจ้วงกับข้าวแบบไม่สนใจใคร ชนิดที่เรียกว่า no สน no care กูกำลังแซบว่าซ่าน พอทานเสร็จก็จัดเครื่องดื่มกันต่อเลย แต่ก่อนทานแอลกอฮอล์ก็อย่าลืมตัวนี้ไฮแฮงเครื่องดื่มแก้แฮงมาในรูปแบบช็อตทานระหว่างดื่ม1ช็อตและหลังดื่ม1ช็อตช่วยให้ดื่มได้ยาวๆ ตื่นมาแบบสดชื่นไม่มีแฮงตัวนี้ดื่มง่ายหายแฮงรับประกันเลย และหลังจากนั้นก็ปาร์ตี้ม่วนจอยกันได้ยาวๆ และสำหรับที่ร้านโรงนายังมีดนตรีสดทุกค่ำคืน สนุกกันได้แบบเต็มที่กับวงดนตรี 2 วงทุกค่ำคืน สนุกกันได้แบบยาวๆ และตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้ พบกับฟรีคอนเสิร์ตกับศิลปินดังอีกหลากหลายวงห้ามพลาดสำรองที่นั่งหรือติดตามข่าวสารได้ที่เพจโรงนาอีสานบาร์แอนด์เรสเตอรองและหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าร้านโรงนาเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าช่วงกลางวันก็สามารถแวะเข้ามาทานอาหารอีสานแซ่บๆกันได้ ที่ร้านมีทั้งห้องรับรองห้องคาราโอเกะแวะมาชิมความแซ่บกันได้ทั้งกลางวันและกลางคืนที่ร้านโรงนาอีสานบาร์แอนด์เรสเตอรองผมลองมาแล้วบอกเลยว่าเต็ม 10 ไม่หักเป็นร้านอาหารอีสานย่านวัชรพลที่อยากแนะนำให้เข้ามาลอง